สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูนะคะ เจ้ากระบะตอนเดียว สี่คูณสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ด้านข้างคันนี้เลยค่ะ สำหรับตัว สี่คูณสี่ นะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ มาคู่กับตัวเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะสำหรับเจ้าตัวกระบะตอนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งเลยค่ะ ว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้ากันไปบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้เปลี่ยนนะคะ เป็นตัวฟอนต์ตัวหนังสือ F O R D นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำล้วนเลยนะคะสำหรับตัวฟอนต์ตัวหนังสือนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟสิวนะคะ สีส้มนะคะสามดวงนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ อันนี้จะช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ และมาที่ตัวไฟหน้าเลยค่ะ สำหรับไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้อัปเกรดนะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ในส่วนของตัวลูกแก้วนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ และในส่วนของตัวไฟหน้าจะเป็นสีขาวนะคะ พร้อมกับตัวไฟ daylight แบบสอง step นะคะ และนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านนะคะ มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ และมาที่ด้านล่างเลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้อัปเกรดติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ และที่ด้านล่างค่ะสำหรับรุ่น Next Gen นะคะ เราจะมีหูลากจูงนะคะ มาให้นะคะ ด้านล่างนะคะหนึ่งจุดนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ และบนฝากระโปรงค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าได้เพิ่มลูกเล่นนะคะ โดยการติดสติกเกอร์นะคะ แต่ว่าจะเป็นสีเทานะคะ อาจจะดูไม่ชัดมากนะคะ แต่ว่ารถคันจริงก็คือดูสวยงามเลยทีเดียวนะคะ และมาที่แม็กยางกันบ้างค่ะสำหรับตัวแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กลายก้านนะคะของ Oasis นะคะ เป็นแม็กขนาดขอบ สิบหก นะคะ จะเป็นสีทองนะคะ ตัดกับตัวสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ สเปคยางนะคะ จะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง เอ ที นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะ เขาจะมีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของสีกระจกมองข้างจะเป็นสีดำด้านนะคะ และตัวคิ้วกันสาดนะคะนุ้ยติดมาให้นะคะ เป็นสีดำนะคะสำหรับคิ้วกันสาดนะคะ เวลาที่เราติดไปแล้วนะคะ ลูกค้าจอดรถกลางแดดนะคะ สามารถลดกระจกได้นิดนึงนะคะ เพื่อระบายความร้อนในตัวรถนะคะ และสำหรับตัวฟิล์มนี้ติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้กับลูกค้าเลยนะคะ และตัวเบ้ารองมือเปิดค่ะ ตัวนี้นะคะนี่จะติดให้ทุกคันเลยนะคะ จะช่วยกันรอยนะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และตัวครอบฝาถังค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ และสำหรับตัวกระบะตอนเดียวนะคะ เราจะมีราวขอบกระบะนะคะ มาให้จากโรงงานเลยนะคะ พร้อมกับตัว liner ครอบขอบกระบะนะคะ พร้อมกับช่องติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะคะ อยากจะไปติดตัว roll bar เพิ่มนะคะ อันนี้เรามีการเจาะมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปติดได้เลยนะคะสำหรับตัว Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ตัวโช้คนะคะจะอยู่นอกแชสซีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันต่อเลยค่ะสำหรับตัวไฟนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะคะ ให้กับลูกค้านะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ และจะมีสัญลักษณ์นะคะ สี่คูณสี่ นะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ติดมาให้นะคะ และสำหรับตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะคำว่า Ranger นะคะ เขาจะเป็นแบบปั๊มนูนมาแล้วนะคะ และในส่วนของรุ่นนี้นะคะ จะไม่มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ ว่านุ้ยได้อัปเกรดอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ สำหรับด้านในนะคะนุ้ยได้อัปเกรดนะคะ เบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ พร้อมปักคำว่า NextGen Ranger นะคะ ที่ตัวพนักพิงด้วยนะคะ และมาที่ตัวหน้าจอเลยค่ะสำหรับตัวหน้าจอดิจิตอลนะคะ ตัวนี้เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ สำหรับตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ นอกจากจะเชื่อมต่อตัวบลูทูธแล้วนะคะ ยังสามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ Ford Pass Connect นะคะ ที่มีมาให้นะคะจากทาง Ford นะคะ และมาที่ด้านล่างค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีช่องต่อสายนะคะ สำหรับสาย ยู เอส บี นะคะ แบบ Type A และ Type C นะคะ และอย่างที่นุ้ยบอกนะคะ ตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะคะ จะมีตัวดิฟล็อกไฟฟ้านะคะ มาให้นะคะ พร้อมกับตัวโหมดการขับขี่นะคะ สอง เอช สี่ เอช นะคะ แล้วก็ สี่ แอล ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะนุ้ยพาดูรอบคันนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ของเจ้าตัวกระบะตอนเดียวนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบแนวทางการแต่งประมาณนี้นะคะ สามารถโทรมาปรึกษานุ้ยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการออกรถกับนุ้ยนะคะ นุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ